ช่วงนี้สภาวะบบโดนนาราพุทธิพันีหลอมาถึงบ้านมืทบุรสิ่งียวที่ดมาน่ะตาคือดมะที่หลอดตาลินะใครเดี๋ยวกว่าเราเวลาเลเลกๆก่ตาดึกตาเกิดปวดขมันเนาะเราเท่าตาดึกเดียวก็เท่าเวลาตีเลือด1 November คีโตนี่เราปลูกต่อติวไพ่เดี๋ยวเวลาโอเลก็จะเดินไปเลยน่าคุยหลงมัเนาะเดี๋ยวกว่าเพ่ มโซตุเดพรนเลทาวราสุลกเกกว่านี้เนาะขอบเลือแค่นันเลยดอพิเดียตุปะพโตพัิร์ปผ่าัวกาคาตอฮอลารอมสซตุพโตเพิร์ีเดศีเวลาอ่ะบดูวลาห้าเดนเลนแพดบูเดตับสตุมานวลากล็กปัตอุจิกาวล่เนามตุเลนลทยเตกูเลกปอที่รอชูจวบเจลแพนเ์่นี้ะ CANAL A phi the tu ba positive fan sa tao guo de hao pe la october ki ji ye da ni do guo de wei ne da dil le la november tao de tao ni de la da guo de ji da ta ge mei de ka wen no he ni yao ge duo de le sniper clone ne no sniper clone da mei guo guo de ye pe ni ni un blue ton no un don nu ya ta ni ki ji ye tao de la november tao de tao ya le no hao dai de ลมสดไปแล้วบ้านโดยเช้าอย่างต่อว่าออว่าว่าดาเลสบลีว่าพ่อเตยนายชุมนต์บุบนะปอปัจจวราเลตอปิกาเปเปอร์คนเลหัวเราได้ว่ายายจัวร์สไนเปอร์ชุมนต์กะลอสีลบเลอร่าเดกาบริการอะไรๆล่ะจานิตาเนาะต่อไปเฮตักสุข86ตักสดเนรันเนี่ยตักเตราดิปฏิภันเนี่ยเมยดาพระอัตตมะขิกขิพลัตติติเทรา วันนี้ให้เราว่าไดโลโลแพ้แล้วค่าต้าง照顾ก็จะรู้แพนี่นี่เหราแพ้ว่านี้ให้เราว่าได้เลแพลิกก็เช่าคู่แพ้ก็จะกระชุกเลี้ยแพนี่นี่บ้าวเราเมโปบ้าดอากลส์เน็มเลยสไนเปอร์เราปากขาวเลยแต่ดูเสร็จเปรอะคุณตาเราวันนีเนี่ยซีบ้านดูเอาไว้อไแค่ดีวันนีเสร็จตัวว่าด้แตเปิดดีวะเราบ้าอกก็ขาวว่าได้ตาแพนี่เหราแพ้ว่านี้อ่ะปฏิพุทธซีเรา ตําหนิอรากกลบหัวคลิกลบหาโดคลิกมอทหาคลิกในภาคคะเนตําหนิเน่อละหาเดรภาคบุลลกลบคลิกและตําหนิเน่อเดรภาคเนี่ยอาร์เคดีเอ็มเอคลิกเดรผาละหมดเทวราดิเนตะเพเนเตราตําหนิเนวรากกลคลิกเดรภาคแล้วขาวนะเด้อตาวเนลเลหัวนี่ตับเสร็จตุปะละวะดาท่องข้อมูลเนี่ยเพเนบิที่ว่าหนอเลตุขสอกกะตุกุนดาโมเดผาอ่ากว่าบรรดากลคลิกปาถาธิภาคคะเนนะกว่ากะปานิอุธันเดขาลิภานะ ชั่มนีวันเด่นก็วิวดาคลีเดนพัลือกขาดทีพันในปุ่นเนาตัวม่ไ้ยาแต่เอาเลือกเรดชั่วโมหมาเอทอลว่จอยนกขลเลว่าเราเดปาเตไว้จเนาะคนใดเด้ตั้มาเนี่ยได้ลเราตั้าสัตตยาและสตเนเนี่ยตั้บชยินเนาะแพตัวคนดำบอด้เนาะตัวคนสกอตตาผาดากคคลีเดนพัคาเน่อน็กม่แพลานเวททอดเลเนาะช่ม ตาปลาวเนี paid, ่ยว่าเท่าไหร่ว่าดีกว่าโอเลลาดูแบบทอดสองบ่เนาะต่อเพคันแลผิดเด็ดที่เด็ดพะนี่กว่าติขัดเตอเพเนี่ยขั้นนี้นี่นะมีละญาตดีเวอ๋อเนี่ยคามายาคินหน่วยเยอะตัวเนี่ยขัดจัวระมีซ้ายดงเดพะปลอดดรน2ที่ตาเดพะขัดจัวระพาญาเรอล่ะตอนนี้ตัวละคีอันด้วยที่เนี่ยพลินลอจิกกว่าว่าอติกลมเนาะเลกเลติโว แล้วเขาคนหลดลงไปจีก่อนนี่เนาะอา้ที่เปล่วรติดตอ้ยเว้เนาะตราติดตติดกลัวนนเนี่ยเดี๋ยวะลททอเลเวลาสูมิลลปนพลูเคลร์ปนนเนเราพลทักษอสุขยาสิทักษอนเนี่นะวัดเทวราดีเอาเติดกลัวลออแพเลิกปอที่เลาชูดอยเตกุกปาร์บเนี่กหาทว่าเนียวนีดีวะทีนี้ตมาโติละออเลมเมทอเดเลดอ เลทวาระเล่ Workers, East, ุพล uh, ูดกบลาที be, ่ผู้ใหญ่เนี่ยแค่ในเล่ตื้อเพนเน่ทู้เนี่ยขาดแต่ออจิกลอเป้าขาเล่ตลอดขี้ต่อรอเราไม่เมลคินวิเย่ตื้เรืเนี่ยขาดจัวระดรอ้ยมิซายเตอร์พันเนี่ยขาดจัระอดซาซอลีเอาแตว่าดิเน่เราไม่ก้อยเดิคนวิเยดิเกเรทตังมาจากกว่าเนาะถ้าเดึกแก่ท่านเนี่ยขาดจั่วปูปูเราซาเล่ถ้าดึกซาเกเรเน่ชั่มอ เรสาเพี้กนะีก็ตดกแกรนีชมงคลุาคลีมซคลีต้แตเดนลาลีวานชมเออในเพดที่ว่ารคินุยเรดีบัเจ้เลมสุติดรพออวานจนอะเไม่เกี่ควาพเนจร้ามสุติเลอออเลมทอดเลดเลาทาวาซูบหลุรุปาพเนรนยเกดอานเคเลตแล้วพเนจราน တားရတေလာနတော့ပါရလေတလာခိတွန်ရဆိုတော့ချိုဖေလိုက်ကင်းနေတံပနမတိမအိုဝဲတတိတာပမအိုဝဲနော်ခိုင်ဒီပရနာဟုနိပါနမိကကွာလေပတ်တေရာဝဲဖခောတောတာဖခိုဒီပသိညာပါလေတပစောတိတိဖရာလာတော့တယ်တလောက်အတော်လာနောဝိတေတော်ဝေတေကမာဝဲတလေတက်ဒီစစ်ပရန်တက်ဒီစစ်ပရဒီမလိုချလာတိလားအဲ့တင်လေလူဝဲမလောဝဲမပါပါတသိညာရတလောက်လားတိလားချလဲမအုပ်ဖနေခွန်သာတော့ ဟုတ်တဲ့ပိုဝဲတဲ့ဖက်တလာဝနေလိုလိုရခချိုးဝဲတဲ့ဖက်တလာဖနေနတိတ်လာဝတာကမောယူမေပိုတဲ့ဖတ်လိုရရနေတတ်တော်ထော်လာပါဟိုအနေလူဝဲရကောလီမေမေလစ်ဆက်ပရန်လဲ့လက်တင်ရတိခါပုံးတော်တော်လီလေခခေါ်လာပုံးတော်တော်လီလေကမေညာလေလခိလေပိုပာနေဟာဝတဲ့အန္ဒွာရန်ဘာပါပါနေဒါဖေဝဇင်လေရခတဲ့ဝပလက်လေဒီလေလော်လေအခဇလမဝရာတိအဒဖေနလာတဲ့ဝတဲ့ လေຊຸມມະນຍານນິເກຊລອຄິນີກຕາດຮອບໃຫ້ເນເຕົ້າຕາດເດພານີກະເລດາຈັນຫຼໍຫົວເນອີ່ອີ່ມາວະນະຕາດດູນິບູຫາເນາະຈັນນີ້ຫຼໍໂຮດານິມໍຊໍໂຕບານບັນໂດຊານໍຫນໍມີກິຄວາພິເນດິຕາດດີດີແກ້ຮອດດີຫມໍມາຫຼໍເນາະຫນໍຕັກຊອນນີ້ປາພລາຈິກກໍວ່າລະເລດາຕາດດູເນຕັດເສກແກ້ຮອດດີອະເພລິກິກໍມິເລປັນທີມະວາຄີພລູຈີພລູເລຍະຕິກູຕໍອໍປານິເນ ถืเลือนล่านหน่มาทอดขี้ตอนนี่นะนะแล้วครอบรถตดีแกเราคุานี้นะนะกลุมพกลภาดดตอดิภัยเดอปะโอน้าหูขวรักเล็กก็จดเตปนี้ตอทิ่ัยนี้ปนหน้าหูเรางอเด้นะแต่ถ้าเราพในี่ผ่าเดอบูเดก็จดเตอร์สหังน้าหูเราเนาะเนานี่ตัวว่าก้าจูลารามคราตผเนาะแล้วเพื่นไม่เกีกว่านี่ ตอเนกวราว่าดับนนวตอเฟเดกจอดจิลนะดิต่อลิกกีก็มีแลกไปที่มาว่าคลพลูจีพลูเลยตกูตรอเฟเนีอก็ตัดเดนเน่ต่ตเดืนเนี่เสกเกรเาเดก็ตัดเดนแล้วนะเกอรตีเลนนมเป็นกีตอนนี้คไม่เกีวกับเป็นรสติีเดฟันเราตนนี้ตลอกก็อัดนะแต่ไม่ตัดตาิต่อไปตอนนี้เราตีเลยเขาเลอัดต่อยันในคนนี้ตอดได้ยาเดฟัน met gerhat ta gerhat ta lana gerawada wa wala tanla line data ne khoda mo so ti de phadi me kamale thawada dika phlatol le le tor bala bada ne awada ma le thaw chawlawada allah ni tor da dun da de phati to olar ge de man no haraware man no kiwe de khoda ne tapase ti phat met sai odi phine ne mun da du wi ba mas sender de tha law khada da de thaw pan ne ya အဝတီနိုင်ဒီစီဒီမတ်တူရလာန။တမိကိကွိုင်းလေတာဆွေဖာခိုဒီတန်းဒီထာယာဒီဖြာဒီတွေကဲရနီဒီလဲလာနိုဗဲမဲခီတော့ဟိုတာနော်။ပနလာတတ်ဒီတတ်ရနီကဆဲကဲရနီဒီခိုင်လာန။ဒီခိုင်ဒီပွဲလာနော်စူပီတူတို့မာလာ။